ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
คุณนาย
มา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 
เดี๋ยวสาย เดี๋ยวสาย
เออ สายเดี๋ยวมันสายไปโรงเรียนจ้า
ฝุ่นคำว่าสายกับจำเอาจำเอา
<laughs> มาตาหอดแม่วันนี้
เฮ้ยยังเบียดนั่นน่ะ
เบียดแม่แล่นลงข้างทางหมดแล้วแห้งแต่โตน้อยโอ้ย
มันไม่มีไหลทางนะปีใหม่
ยังไม่เล่นตกถนนเลย
เนาะ สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะมาเจอกับเรา ช่องพังปีใหม่พังปีใหม่ Channel นำทีมโดย เอฟลงทอง <laughs> สาวปีแม่งวกใส่งวกขวาน้ำพี่เอฟโอ้ยแม่แลน <laughs> เป็นไง <laughs> ชื่นใจไหม <laughs> โอ้โหปีเอ้ยเป็นตายอยากอายคนเถอะอีหล่าอุ้ย
ยังไม่อยากได้แอมโมเนียตอนนี้เอาขอโทษค่ะ
เออขอโทษค่ะพี่ปีว่า <laughs> หนูขอโทษกับหนูมันปวดพอดีนะมันอดบ่อยู่ปีว่า
ออกเดินแล้วลำไส้มันก็เคลื่อน
นี่แต่ก่อนบ้านเก่าผมอยู่นี่เลย
อ๋อ
ที่มาอยู่แรกๆเลย
สิแวะไปใส่เขาบอกเรื่องบ้านเก่าซื่อสิแวะไปใส่
จะไปตีบอกโอ้ยบ่ต้องซี
มาแล้ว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 
ไปไปไปพูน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 แม่แล่นไปแล้วเออ
นี่ต้นไม้
อันนี้นะคะเราจะพาสาวปี ไป ลาโรงเรียนนะคะวันนี้
เนี่ยต้นมันตายเหลือแต่
พาสาวปีไปลาโรงเรียนจ้าแล้วก็เราก็มีคะแนนนะคะ ไปสั่งย่าให้กับเพื่อนๆด้วยจาก พี่ขวัญนะคะขวัญพี่ลม ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่ขวัญ ได้สั่งออเดอร์ให้กับเด็กๆด้วยค่ะเด้อ เขาก็เสียคะแนนไปมองให้เพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นสิจัดการเอาค่ะว่าเพิ่นสิเอาอย่าง 3,000 คะแนนนะคะจากพี่ขวัญ ผ่านทางสาวปีนะคะสาวปีเป็นสะพานบุญ
โมง10 โมง
ไป เอาคะแนนไปให้เพื่อนๆ
ไม่ได้ใส่ผ้าใบแล้วมันก็ร้อนร้อนเลย
อยู่โรงเรียน
มันมีแดดดีเมื่อวานนี้มันเหมือน
พาแม่แม่ไปโรงเรียนด้วย พาแม่เรียนพี่เอฟไปโรงเรียนด้วย
ถ้าวันนี้ตัดหญ้าแต่คักแน่เลย
<laughs> โอ้ยเนาะแม่แม่นว่าเอาแม่เล่นกับน้องเอฟไปมือนี่นะขาไปเด็ดครับ
โอ้ยเดี๋ยว จะอาสาไลฟ์สดให้เลย
นี่ วันนี้ขอจับไม้กันสั่นใช่ไหมไม่ขอจับมีดใช่ไหมถ้าเป็นวันนี้
ให้พี่แลนขี่ดาวไงก็บอกว่าจะเอาดาวไปด้วยกับปีใหม่
เด้อ
เอาอุ้มอ่ะให้พี่แลนขี่อุ้ม
เอฟจะขี่ปีเหรอ
ใช่ครับพี่แลนขี่อุ้ม
เหรอ เอาจังสันบอก
แม่น
เธอถามพี่แลนหรือยัง
เธอเป็นใคร
เออ
ไม่ต้องถามความสมัครใจ
เธอเป็นใคร
อย่างเดียว
เขาเรียกว่าแบบ เปลี่ยนกันนะ
อุ้ยอุ้ยรีบมากเลยอ่ะ เห็นดิเห็นดิบ่ยอมถ่าเลยเด้บัดแซงไปแล้วเด้ ฝุ่นเด้อฝุ่น โอ้โห โอ้โหเสบียงเสบียงเสบียงน้องน้ำพุดินี่ ว้าเจอข้างเสบียงนี่ลอยแล้ว ลอยแล้วลอยแล้ว โอ้ยอย่างเร็วเท่ โอ้ยตำกล่องแม่กับพวง นะบ่กินเสย แม่แตน แม่แตน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือพากลางไปจังสันเลย ไปแล้วพ่อใหญ่เต็มไปไสนั่น ไปตายเขาบ่มีแนวกินแน่นั่น พา ไปแล้ว แม่แก๊สเจ้าคือใส่เสื้อสีนิ่ม อุ้ยไม่แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์ก็สีขาวนะ
ไม่รู้ฉันไม่รู้
เห็นข่อยบ่ เห็นข่อยบ่ อันจะตอบจะข้าวแน่ <laughs> มาพี่ปีมาพี่ กินแล้วอะไรยัง มื้อนี้พี่ปีจะมาลาโรงเรียนเด้อค่ะ อันมีคะแนนมาให้พี่ๆน้องๆอยู่โรงเรียนนำ อันคะแนนจากแม่ขวัญ มาพี่
สิมาเอฟกล้วยเอฟหญ้าติ
จ้ามาเอฟกล้วยเอฟหญ้าค่ะ ไป เอาให้ผู้ใดเอาให้ผู้ใด เอาให้ไผเอาให้ไผโอ้ แน่วางเลย ซื้อหญ้าเนาะเอา ให้นะคะจากพี่ขวัญพี่ลมนะคะ 3,000 คะแนน โอ้
เลิศ
ได้บ่ได้ขอบจะเตียหมุนอยู่หั่นล่ะ
ว่านลูกชายโท
โอ้ย
ว่าสิขอบเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้ขอบ
บ่หมุนจังใดผู้ทางปุ่นเสกไส้ใส่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว
ขอบคุณผมมา
เออ ขอบคุณสูงมาว่าสันค่ะ
ขอบประท่านเพิ่นค่าตะหมุนอยู่
ฉันบ่ฮู้ฉันสิหมุนเรดาร์ไปทางใดเลย ทางปุ่นกับเสกไส้ น้องเฟียอยู่น้องเฟียอยู่ให้เฟียแน่จักหน่อยพอมีแห้ง เนาะ บอปีว่าหนูจ่ายไปแล้วก็ให้หนูซิมแน่ว่าสั่นปีว่าพอแล้วเบิ่งเบิ่งยางไปหาน้ำพอพริกอีกละปุ่น อ่ะให้ซิมแน่ให้ซิมแน่ค่ะขอบคุณค่ะแม่แกด <laughs> อุ้ย โดนไส้เสียกมันแต่เสาเลยมือนี้ จัดให้แล้วนะคะนู่นพ่อปิ๊กก็เอาไปหลังบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อพ่อน้อมก็ถือไปแล้วนะคะ แจกจ่ายทั่วถึงนะคะแจกจ่ายทั่วถึงแล้วนะจ๊ะ
จากคุณแม่สุชาดาร่วมบุญกฐินบ้านคุณตาพริก100บ้านพ่อโพส100กล้วยให้น้องดาว2หวีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ผลยืนกินหญ้าตากแดดเนาะ ฟิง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 แดดพะนะ ห่อนห่อนพะนะโอ้ยหนาวหนาว อาบน้ำมาใหม่ ตากแดดก่อน
นี่เด้เอากระตาตัวนี้ไปเทใส่อัน
แม่แตน เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างมาหลายวันแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ยาวๆ
โอ้อยู่ยาวๆเลยใช่ไหม
เอาให้หนำใจ
โอ้ยอยู่ให้หนำใจเลย
ลาไปเด้อจ้า
สุดยอดค่ะสุดยอด
สงสัยค่อยมาอีกทีนู่นมันเกิดมิ่งปีหน้า รอบนี้อยู่ครึ่งเดือนเลย
ค่ะ โอ้
จากแม่แลนอุดหนุน
เอาแบบ
สะใจ
โรงเรียน
เขามาที่เราเขามา 1 เดือน
500 คะแนนค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ
มา1 เดือน
1 เดือนเลยเหรอ
เอาเอฟมาอยู่เป็นเพื่อนไหม <laughs> เอฟจะมาอยู่เป็น1 เดือนเลย
ฮะวันไลฟ์สดเนี่ยวันไลฟ์สดต้องมานะ
เอากล้วยชุดปีบ่แม่กันกินแล้วค่ะกล้วยชุดปี
สร้างความบันเทิง
โอ้
เฮ้ยเมื่อคืนเขาให้เราร้องคนเดียวแบบเสียงไปไม่รอดเลย
นะ
เสียงหนึ่งเสียงสองเสียงผู้หญิงผู้ชายมาหมด
เขาเน้นดาวเต้นเน้นดาวเต้น
ยังกลับ
เหนื่อยมาก
แม่ลุ่มแม่แล่นแล้ว
มาได้
มาได้
ง่าย
น้ำบ่ท่วมสิมา
บ่
จากคุณพี่ตุ้ม
ก็ ว่าที่กลับไม่เกี่ยวข้าวนั่นแหละ
บ้านพ่อโพดทำแล้วเหลือบ้านคุณตาพริก ลาบเดอร์ค่ะ
งั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบไลฟ์นะคะจบคลิปนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์
จากพี่ตุ้มร่วมบุญ
คือ1 กำลังใจจ้าบ๊ายบายค่ะ
บ้านคุณตาพริก 100 กล้วยให้น้องดาว